สบายดี สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อมื้อนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดรีมด้าสาวน้อยล้องชาน พี่ๆจ๋ามื้อนี้น้องดรีมจะพาทุกคนไปอ่านเบิ่งถนนอยู่ฝั่งไทยเนาะซึ่งจะเป็นภูดอยแบบถนนขึ้นภูขึ้นผาขึ้นดอย เออแบบว่าน้องดรีมก็เห็นแบบอันเห็นอยู่ช่องเนาะที่แบบ อ่าเปิดมาก็แบบ เป็นทางขึ้นเลยพี่ๆ เออ อันนี้ทางขึ้นดอยอีหลีวะนี่นะ สวยเนาะน่ะ เพิ่นเฮ็ดแบบดับดีเลยแหละ เออ เป็นโค้ง เออ อยู่ฝั่งไทยเพิ่นไปมันสิไปกำซ้าย ถ้ามันอยู่ลาวก็สิมากำขวา เออ ก็มีเฮือนคน <laughs> เฮ้ย เลิศเลยแหละ งามเนาะ อยู่อันถนนเพิ่นน่ะ มีต้นไม้อะทุกคน เลียนตามไป เอ้ยก็ดอยขึ้นดอย <laughs> เออ จะมีเฮือนเป็นจุดเป็นจุด จะมีป้ายพร้อม เอ้ย บางที่นี่ถ้าแบบเป็นป่าขนาดนี้นะเพิ่นจะบ่มีป้ายแต่เอออยู่นี่มี เนี่ย เพิ่นจะบอกละเอียดนี่นี่ป้าย เออ เลิศเลิศเลิศ <laughs> ถนนเนี่ยเกาะที่แบบไปตามทางแล้วสิมีช้างอะ แต่อันนี้บ่แน่ใจว่าถนนขึ้นดอยไสเอ้ย สวยว่ะ สวยสวยสวย <laughs> ที่เป็นคนกรีดขึ้นไปเลย เออ โอ้ อันนี้รถบรรทุกอย่างนี้นะ โอ้รถอ่าอันนี้ขนาดทางขึ้นดอยได้นี่นะ งามขนาดนี้เลยว่ะ อืม เพิ่นจะมีป้ายบอกคักแน่เนาะ แบบว่า เออ อันนี้อันนั้น แต่น้องดรีมอ่านบ่ทันดอกว่าป้ายอิหยังแหน่ แต่ก็มีป้าย <laughs> เนาะ นี่ โอ้ย ทางโค้งก็แบบ อืม อ้อ อันนี้ขึ้นไปดอย ดอยใดทุกคน ถ้าพี่ๆไผฮู้ ถ้าพี่ๆคนใดฮู้ก็เม้นบอกน้องดรีมเลยเนาะ ว่า แทบจะบ่มีขุมเลย แบบเป็นทางแบบทางคอนกรีตแบบสวยไปเลยแบบ ขุม แทบจะบ่เห็น บ่มีเลย บ่แม่นแทบบ่เห็น บ่มีเลยแบบเป็นทางแบบเรียบกริบไปเลย เออ ทางขึ้นดอย แม่นบ่นี่นะ <laughs> ก็แม่นทางขึ้นดอยอีหลีว่ะ คือว่างามแท้ อืม มันก็แถวนี้อาจจะบ่มีเฮือนคน อืม เนาะ นี่บ่มีเฮือนคน ก็เฮือนคนก็สิมีเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดเนาะ อืม อ่า อืม เอ้ย อันนั้นถึงหัน บ่ว่าได้มีอันไฟแดงไฟเขียวพร้อมอยู่ ไม่ใช่มั้ง น่าจะเป็นดอกไฟ อ่า <laughs> อืม เป็นทางโค้งทางอย่างมันก็สิมีป้ายบอก เนาะ เอ้ย เป็นลูกศรอะ ลูกศรป้าย อ่า จะมีป้ายอยู่ตลอดทางเลย สุดยอดเนาะ อืม อืม ทางขึ้นดอยเพิ่น สวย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 เลิศเลิศเลิศเด้แถวนี้ก็จะเป็นหมู่บ้าน เออ แบบว่าเป็นจุดเป็นจุดเนาะ เมื่อกี้เป็นหมู่บ้านขี่มาใกล้ๆหน่อยนึงแล้วก็เห็นเป็นจุดหนึ่ง เนี่ยเนี่ยเนี่ยวันนี้ก็มี เออ ใช้ชีวิตตามธรรมชาตินี่คือสิดีเนาะ แบบว่า เฮ้อ ลมพัดมาเย็นดี มีธรรมชอกธรรมชาติฮีลใจเลยแหละ มาตั้งแคมป์เนาะ อืม เออ หนทางโคตรที่จะดีอ่ะ เลิศเลยแหละ เลิศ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  <laughs> เนี่ย โอ้ นี่เป็นเป็นหน่วยภูเลยอยู่ข้างหน้า เมื่อกี้เห็นเป็นป่า อ๋อ เป็นไร่เนาะ แบบตามแคมทางแม่นบ่ มีไร่บ่ มีไร่มีนาบ่ <laughs> โอ้ ธรรมชาติเลิศ มันมีต้นกล้วยพร้อม เป็นดงกล้วยเลย เป็นดงกล้วยเลย วิวก็งามเด้ โอ้ยมีแต่ถนนงามแบบท้องฟ้าก็งามเลยแหละ แบบสวย เออ นี่ทางลงนี่ เมื่อกี้เพิ่นขึ้นแล้ววันนี้เพิ่นลง อ๋อ สุดยอด นี่แหละประเทศไทยนะ <laughs> อาจจะมีเสียงไก่นะทุกคน เพราะว่า คล้ายแรงละ ตอนสี่โมงแหละเรารีบอัดคลิปนี้ เออ โอ้ เป็น เป็น เป็นดงกล้วยเลยแบบตามแคมทางอ่ะ เออ เมื่อกี้น่ะต้นกล้วยแบบเลี่ยนเลย เลิศเนาะ พูดน่ะ เออ ทางลงเพิ่นก็ได้ เมื่อกี้เพิ่นขี่ขึ้นวันนี้น่าจะเป็นทางลง ต้นกล้วยเพิ่นก็หลายเด้เนาะ ว้านี่รถบรรทุกอย่างนี้นะ แก่อ้อย จากต้นเนาะเนาะ ว้า คักเว้ย โอ้ คักเนาะ อืม ตามแคมทางก็จะมีเป็นหมู่บ้านเนาะ ถ้าแบบเทียบใส่กับอยู่แถวบ้านนี่ก็น่าจะแถวเขตชนบทคือกันบ่เนาะ อาจจะเพราะว่าแบบมีภูคอกภูเขา เออ <laughs> ธรรมชาตินี่ สุดยอดเลยเดะ อุดมสมบูรณ์มาก เขียวสดงดงาม หนทางก็สวย เดินทางสะดวกสบาย อืม อืม เลิศเลยแหละ เออ ออกมาทางนี้เรามีอัน น่าจะเป็น มีดอกไฟเลยเนาะแบบเป็นต้น เพิ่นเอิ้นจั่งใดวะ เออ ดอกไฟที่อยู่สูงๆ <laughs> เออ เลิศว่ะ ถนนตอนกลางคืน แล้วมันก็น่าจะเปิดไฟแล้วก็แจ้งสว่าง สุดยอด อืม นี่ อ่า โอ้ ทุกคน เบิ่งดอกไฟเพิ่นแหม เรียงเป็นแถวอยู่ อันนี้ขนาดหนทางในดอย สุดยอด อืม ป้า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 คุณน่ะ เออตอนนี้ยังหลายดอกไฟ โอ้ อืม เออแถวนี้แบบเริ่มมีเฮือนคนหลายเป็น เนาะ เฮือนคนบักหลายๆเลย เออ เริ่มลงดอยมาแล้วแบบเฮือนคนเยอะมาก <laughs> เมื่อกี้ตอนอยู่เทิงภูมันยังแบบ อันนี้ก็ยังอยู่ภูแหละเนาะ ต่างแต่แบบจุดนั้นกับจุดนี้ เห็นเห็นป้ายอันที่ตั้งแบบจัดเลือกตั้งนายกอีกแล้วนะ โอ้เป็นแถวเลย สุดยอด สุดยอด เยี่ยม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  อ่า นี่ ตอนนี้ก็น่าจะลงภูลงดอย หรือเปล่า หนูไม่แน่ใจ <laughs> แต่งามอ่ะ เนาะ ถนนเพิ่นสวยเนาะ อืม ต้นมะพอกมะพร้าวก็เพียบ <laughs> โอ้ทางลง ป้ายสามตะป้ายเรียนกันเลย นายกคนต่อไปสิแม่นไผเนาะ อู้ทางนี้ยังงามทุกคนป้า แบบเป็นเส้นทางแล้วแบบ มีภูอยู่ด้านหน้า มีเมฆอยู่ด้านบน โอ้ย ป้าโธ่ หนทางเพิ่นทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ งาม เลิศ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  อู้ ภูเขาหน่วยนี่นะงามเนาะ เอ้ย ไปถ่ายรูปดินยันคือจีคัก ถนนก็สวย ธรรมชาติก็ดี เลิศ อืม โอ้ นี่เป็นจังไดพี่ เอฟ ซี หลังจากเบิ่งคลิปนี้จบไปแล้วดีมีแต่แบบว้าวว้าวว้าวแบบ มันสวยอะ <laughs> แบบเป็นทางปูด้วยคอนกรีตเนาะแล้วแบบตามทางมันก็จะมีแบบดอกฟอกดอกไฟแบบ เตียน ตามถนน ส่วนหลาย ถ้าจะเป็นแบบแถวชนบทเนาะจะบ่เห็นนะแบบพวกแบบมีดอกไฟแต่ อยู่ประเทศไทยเขามี <laughs> นั่นแหละแบบถ้าหนทางดีก็เฮ็ดให้เราแบบเดินทางไปไสมาไสสะดวกสบายเนาะ อันนี้ขนาดทางขึ้นภูนี่นะ เออ ยัง สวยแบบไม่ต่างจากถนนที่แบบ เห็นที่เขาเจ้าแบบใช้ในชีวิตประจำวันแบบไปนู่นไปนี่แบบ เออถนนเขาดีอ่ะดีจริงอ่ะ <laughs> เออธรรมชาติก็เลิศแล้วแบบ เพิ่นจะแบบทุกคนว่าแต่มันเป็นดอยหยัง เพราะน้องดรีมเบิ่งแต่กระจกแต่น้องดรีมก็บ่รู้ว่าเป็นดอยหยังแต่แบบเป็นทางที่ขึ้นดอยที่แบบสวยมากเอาไปเลยสิบเต็มสิบนะคะ ก็บ่มีหยังหลายดอกทุกคนคลิปนี้น้องดรีมก็พาพี่ๆทุกคนมารับชมหนทางการขึ้นดอยซึ่งคลิปนี้น้องดรีมเคยเฮ็ดโดนแล้วแหละแต่บ่แม่นหนทางขึ้นดอยเป็นหนทางในประเทศไทย แบบเออเลิศ เอ้ยประเทศไทยนี่แบบ เรื่องหนทางนี่ต้องยกให้เพิ่น แบบ บ่ว่าแต่ทางไปไร่ไปนาไปสวน น้องดรีมเบิ่งมาแบบมีแต่ทางดีๆทางนั้น โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวน้องดรีมก็ขอตัวลาไปก่อนจบคลิปนี้ฝากพี่ เอฟ ซี ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องดรีมกันด้วยนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้น้องดรีมให้คลิปต่อไป ส่วนสำหรับคลิปนี้น้องดรีมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะคะบ๊ายบาย